สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าช่องสาวนวลชวนชื่นพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศสาวนวลก็ขอกราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เนาะสาวนวลก็มาอยู่ที่บ้าน นี่แหละบ้านนั้นคำตะดองพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นคลิปของสาวนวลเนาะถ่ายไปแล้วก็บ่มีผู้ใหญ่ทางใดเข้ามาสนับสนุนช่องสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็แม่เฒ่าเลาก็ขอเนาะขอสาวนวลอยากได้หลังคาอย่างขี้ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวนวลก็เห็นมกเห็นใจเพิ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สาวนวลก็สิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอีกทีหนึ่งเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามรับชมนำสาวนวลเลยเนาะตอนนี้ก็สาวนวลก็อยู่บริเวณหน้าเรือนเพิ่นพอดีเนาะ เป็นได้แม่สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะโดยโดยโดยโอ้สบายดีล่ะเฮ็ดหยังอะน่ะเฮ็ดหยังอะน่ะ
จักไม้
หาหน่อไม้
จักหน่อไม้
โอ
มาแต่หาห้น่อไม้
โดยโดยโดยเป็นได้เนาะนอนเมื่อคืนนี่
เปียกหมด
เปียกบ่เด้อบ่แม่
เออ
โอ้
เปียกหมด
โดยโดยโดยมีบ่นอนแหน่เนาะแม่เนาะ
เออ
เป็นแบบเป็นหลังคาน่ะมุงหยังหญ้าเนาะ
คุปีนะลูกเอ้ยหาหญ้านี่ยังทันแล้วอะไผเอาจากมุงนั่นละ
ทั้งลมทั้งหนาวบรรยากาศก็เนาะ
เนยโอ้ยหนาวค่ะทั้งลมทั้งหนาว
โดยโดยโดยเดี๋ยวมื้อนี้แม่บ่ได้ไปทางใดบ่
โดย
บ่ได้ไปทางใดเออฝนตกก็ฝนพระเสร็จแล้วเนาะ
โดยผักหมดแล้วลูกอัน
เปียกเบิดแม่นบ่
โดย
แห้งเติบแล้วเนาะเมื่อคืนเนาะ
ป้าทั่วน้ำลายบาลายตามห้วยอันนี้ห้วยน้อยนี่ปลาทุกขนาดน้ำ
โดยโดยแม่ไปหาหยังซะแต่ละมื้อนั่นน่ะ
ไม่ได้ไปหาจ้ะวานนี้ก็อยู่
เออแต่เก่านี่ยังบ่ไปหาหอยหาหยังเนาะ
โดยอันนี้ฝนตกเลยไม่ได้ไปลูกเอ้ยอยู่วานนี้อยู่
อืม
บ่มีเงินค่ะ
บ่มีเงินมีคำ
บ่
อยู่ซื่อๆเนาะ
อยู่ซื่อๆ
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้ซะแม่
เขาน้ำจำปากับบ่มีอยู่
บ่ได้มีกินบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ข้าวหั้นนะข้าวสารนะ
บ่มี
เออที่ใดลูกก็เห็นใจอยู่เนาะอยู่ยังขี้ไร่ก็ได้หลังคาใครอยู่เนาะแม่
โดย
<laughs> มันจั่งบ่รั่วใส่หัวแน่เนาะ
เบิ่งอันนั้นลูกชาวเฮือนลูกชาวคอยกะหัวหมดแล้ว
อืม
เขามุงบ่อันนั้นฮะมุงบ่คัก
มันเป็นแนวใดแม่
จัก
อันนี้ก็เป็นเรือนลูกสาวเนาะ
ผู้สร้าง โดย
ตัวนี้ก็เขาบ่ได้ม้างได้หยังเฮ็ด
ยังทันมั่งนี่
อืม
ว่าสิมางอันนั้น
เพิ่นไปทางใดซะแม่ลูกสาวเจ้าน่ะ
ขึ้นปลูกมันอยู่พูนบ้านนาหลายผัวเราพูน
อืม
โอ้ยแม่บ่ได้มาแล้วพุ่นเดือนหาพุ่นแล้วจังลงมา
ไปเฮ็ดเวียกเนาะ เขาจ้างบ่แม่
หาเงิน บ่เขาปลูกเองปลูกมัน
อืม
ชวนเขาเอง
โดย
เสียหาเงินหาคำในลูกเอ้ยซื้อกินข้าวหั่นล่ะลูกเอ้ย
บ่มีเนาะ
บ่มี
โดย
อีช่างก็บ่มี ทั้งผัวก็บ่มี มีแต่แม่พ่อก็บ่มี
ทั้งลาวทั้งผัวบ่
โดย
บ่มีหยังมาหาแม่ผู้นี้ก็บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
โดย
หาพ่อแม่นี่ก็ นาก็บ่มี ช่างก็บ่มี
เจ้านาบ่มีเลย
บ่มีเลย
แบบไปหากินแหละหาหยังหาหยังซะเดี๋ยวนี้น่ะเอามา แลกกินข้าวกินน้ำ
หา บ่หอยขายละชื่อ
เดี๋ยวนี้ยังหาหอยอยู่
บ่เดดหันไปคันบ่เดดบ่ได้ไป
โอ้
ได้สิบได้เช้าก็ชื่อข้าวป๋องข้าวโลลูกเอ้ย
โดยซื้อข้าวโลเอาเนาะ
โดย
ได้บ่มื้อละป่องสองป่องแม่
โอ้ยบ่ฮอดได้กับป๋องหนึง
โดย
บ่ฮอดลูกเอ้ย
บ่ฮอดเนาะ
โดย หากินก็งอกแงบๆนี่แหละอันนั้น
เออ โดย
หน่วยมันว่าเช้านี่ โอ้ ได้กินอีช่างแล้วเมื่อเช้า <laughs> ต้มหอยกินแต่หอยนี่แล้ว
อืม
ว่านี่ไปงมหอยอยู่พุ่น
ทั้งหนาวทั้งฝนตกเนาะแม่เนาะ
โดยโอ้ยตกหันหัวมืดไอ้ลูกเอ้ย
หากเจ้าบ่ย้านมันล่มมันหยังบ่แม่ลมพัดลมหยังเรือนมันเซเด้
เสียแล้วโอ้ยยานได้นอนกลางคืนก็บ่หลับใจลูกเอ้ย
ย้านแม่นบ่ เออหากพากันอยู่นี้เนาะ
อยู่กันนี่
จำเป็นแหละเนาะสิไปซนอยู่ไส
เป็นแล้ว จักจะสิชนในสาย
โดย เดี๋ยวขออนุญาตเด้อแม่เด้อถ่ายเพิ่นเบิ่งก่อน เดี๋ยวพื้นพีนมันนี่ก็ดอกด้อบ่ได้เนาะแม่เนาะฮักแด้นี่เนาะส่วนทางนี้
นักเลย
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเรือนเพิ่นเนาะ อืมฮักแล้วเนาะ
หักเดี๋ยวเฮงนี่ฮะ
เอ้าเจ้าคืออยู่ได้ซั้นน่ะ
บ่อยู่ชนในชายได้ลูกเอ้ย
โอ้ย บ่อยู่จักสิอยู่ไสเนาะคือว่าหั้นแหละ จำเป็นแหละ
เป็น
อืมก็สิรั่วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามัน ร้างแรงอีหลีโดเด้เนาะไม้ก็ไม้น้อย มันเป็น
ไม่น้อย
โดยมันกระดอก แล้วก็เป็นเพืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ดอกเป็นเพิ่งเลย
เรือนมันก็เซได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง
หน่อยมาคือไหน
เป็นมุงหลังหญ้า กินข้าวเที่ยงบ่เนาะล่ะ กินข้าว <laughs> เจียดกินข้าวเที่ยงเนาะ โดย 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 ยังสิได้อันบ่ได้อันนั้นก็หลังคาใหม่ก็ยังไคเนาะแม่เนาะ
โดย
นี่ก็โอ้ย บิดเบี้ยวหมด
อันนั้นก็ว่า ผัดผู้มาตำหลังผัดได้ ผู้ไปมาก่อนผัดบ่ได้ จัก
จักว่าแนวใดเนาะ
จักว่าได้ละ จักไก่จักว่า ไปมาย่าง
มันสิเซแหล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮือนเพิ่นก็เซแล้ว ข้างทางใต้เพิ่นก็จะเอาไม้อันค้ำเอา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค้ำเอาเนาะ นี่สาวนวลสิถ่ายรอบๆ ให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง หลังคาเปิดเบิดเลยเนาะ คืนนี้ก็ฝนตกแฮงนี่ก็บ่ได้นอนเนาะ เพิ่นว่า ก็ฝนสิรั่วใส่หัวแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นหญ้า นี่ก็สิเอาไม้ค้ำสามพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮือนซานมันก็ดอกเบิดแล้วเนาะ ดอกดอกเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ข้างนี้ก็สิสองไม้ค้ำ เสาก็เสาแบบ เสาก็ดอกเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ โดย โดย เสาเฮือนก็ดอกเบิด แต่ย้านมันหลุดมันหยังเนาะแม่เนาะ
มันหลุดมันออกมันแล้วตะปูค่ะ ตอก
โดย ก็เซ
นั่นเลยจ้ะ
ซ้ำปลาบ่มีกินบ่แม่บ่
บ่มีเลยลูก
บ่ยากเด้อแม่เด้อ
ให้เลยนะ
โอ้ย มันบ่เกิดซ้ำเด้อ ก็บ่มีหยัง เอาแต่ผ้าขังไว้เนาะ ลมมันทางเหนือซ้ำบัดนี้ มีหยังบ่เนาะ เฮือนเพิ่นก็ ป้าเฮ็ดกินอยู่ในบ่ล่ะนะ
โดย
เต้อ เจ้าบ่ย้านไฟพื้นบ่
โดย
เฮือนบ่เฮือนหอมเนาะ เฮ็ดกินอยู่แจหั่น
โดย
มันลมบ่แม่
ลม
มันลมอย่างขี้ร้ายก็มีแซกบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินใครอยู่เนาะ เออ ตะกี้จะจุอยู่ตารางแน่เนาะ
โดย
นางหน่อไม้คือใหญ่แท้น่ะ เออ ทางนี้มันหน่อไม้เกิดแหละเนาะ
โดย กินคู่มื้อได้อลูกเอ้ย คันจะหา
เออ ขออนุญาตเด้อล่ะเด้อ ถ่ายเบิ่งดอก กระดกบ่เด้อเนาะ
มีข้าวกินนะลูกเอ้ย
ข้าวกินบ่มีเนาะแม่
โดย บ่มีข้าวกิน
อีหละนาง เจ้าก็เฮ็ดกินอยู่นี่เนาะนางเนาะ
โดย
หน่อไม้
อันนั้น
หน่อไม้เกิด พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแฮงอีหลีแถวนี้
ตกแฮงอีหลีเด้อ
อันนี้ก็บ่อนนอนเนาะแม่เนาะ
เออ นอนเนี่ย
พากันนอนอยู่นี่เนาะ
เออ ช่องไม่ลูกนี่นอนในนี่
ผ้าห่มกับผ้าแพร
เอาโอ้ย อันนี้ก็เครื่องมะยุกมะยะ เครื่องลาน
โดย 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 ตะกี้น่ะเฮ็ดอยู่ตาราง มานี่มาเฮ็ดกินอยู่เทิงเหมือนเนาะ
โดย
ข้าวบ่มีกินเลยบ่อยู่แม่
บ่มี
บ่ได้เหลือจักลี้บ่
บ่
โอ้ โดย โดย โดย
บ่มีจักลี้ นี่เห็นหือเอาไว้นี่ ฝนตกมันหัวหมดละ
ฝนตกเลยหัวเนาะ
โดย
ก็สิแม่นแหละแม่เอ้ยน่ะ กุปุกกระปึงอยู่ มันเป็นหญ้าเนาะ หัวลบหัวหยัง มันบัดเป็นเฟือง มันบัดฝนตกแล้วบัดมันซึมลงเนาะ
ซึมลง
เออ โอ้ย ลุเปื่อยบ่แล้วบ่น่ะ
อันนั้นน่ะ ลูกนี่ว่า ไอ้แม่เอ้ย หัวเด้นี่นะ หัวก็ตามลูกเอ้ย มนต์นั่นนี่แหละ สิไปมนต์นี่ซะ
เอาฝนตกแฮงกว่า บัดยามฝนดำไฮ่ดำนามันแฮงสิกว่านี้เนาะ
มันกว่านี้ละ
แฮงทรมานแม่นบ่ บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนเลย
นั่งเจ้าอยู่แล้วบ่
เออ
บ่นางเคยเป็นบ่ล่ะ
เป็นหยัง
เคยเป็นอยู่บ่ ฝนตกอันนั่งเจ้าอยู่นะ
เป็น
เป็นเนาะ
เป็น ปลาเขาแหละนี่ พวกอันนั้นพอตายปะนี่ ยังน้อยๆ อีหลี
ผัวตายปะ
พอหันตายปะ
จักปีแล้วแม่
โอ้ย ได้ระหว่าง 7-8 นี่
เพิ่นตายจากหั่นบ่
เออ
ก็อยู่เฮือนหลังนี้แหละวะ
พูน
เฮือนในเอื้อยน้องผู้บ่
บ่ แต่อยู่ บ้านเก่า บ้านคำปะไหนพุ่นได้ลูก
โอ้ โดย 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 โดย
พัดอ้ายมาอยู่กับพี่แล้วก็ไปนำอ้าย
เป็นหยังล่ะนี่ อายเอื้อยบ่นี่นะ พี่มานั่งนำแม่พี่ไว้
ปะเอิ้นหาล่ะ
พี่มานั่งนำแม่
จะเอาไปอุ้ยในปะเอิ้นหน่อย
เอ้ย มานั่ง
เบิ่งชมเสือก็ดี
ชงเสื้อบ่มีนุ่งบ่ล่ะ คือบ่เปลี่ยน
เอิ้น
เปียกบ่
เปียกมันน่ะ มาแต่ทำไม เอิ้นหน่อย จะตุกบางกะ
โดย โดย เดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้พอได้ซื้ออันข้าวโลเด้อแม่เด้อ
โดย
โดย โดย บ่มีข้าวกินเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่
เออ เฮาก็มาถามไถ่อีกรอบสอง เฮ็ดแนวใดเฮาก็ได้
บ่มีข้าวกินนะลูกเอ้ย
โดย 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 แล้วนี่จะเอาเงินให้เจ้าเด้อ
โดย
พอได้ซื้อจัก 10 โล พอได้แก้เนาะแม่เนาะ ช่วยเบื้องต้นจักไปก่อนเนาะ
โดย
โดย โดย โอเค ก็มีอยู่แล้วว่าบ่อนเขาขายข้าวในนี่นะ
จักบ่ได้ถาม
อ่ะ ช่วยเบื้องต้นก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดียังค้างอยู่นำลูก
ขอบใจเด้อลูกเอ้ย อยู่ดีมีแฮง
โดย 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 โดย
ให้ร่ำให้รวย หาเงินหาคำ ให้ร่ำให้รวยลูกเอ้ย
สาธุเนาะ เดี๋ยวละ อ่านหนังสือบ่น่ะ
บ่เป็น
โอเค โอเค สะเอื้อยก็ขอตัวลาก่อนเด้อล่ะเด้อ โดย สบายดี พบกันนะ
สบายดี
สบายดีนะเอื้อย สบายดี
สบายดี
โดย โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องก็กำลังบ่ได้กินข้าว ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
โอเค โอเค โดย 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 เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากสาวนวลสอบถามก็คือเก่าคือเดิมเนาะ เพิ่นก็ซอกมาหาบ่ได้เนาะ แต่เก่าก็ไปหาหอย เพิ่นว่ามื้อละ 10 20 พันก็พอได้มาซื้อข้าวป๋อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็บอกสาวนวลซอยแม่แหน่กว่า ว่าซั่นน่ะ อยากได้หลังคา ยังขี้ได้ก็ได้หลังคาเฮือนเนาะ พอฝนตกก็บ่ได้รั่วใส่หัว นอนหลับสำบายแหน่หน่อยหนึ่ง เพิ่นว่า ก็สาเหตุได้ก็ซอยได้ก็ ห้วย อยากได้บ่ดังก็อิงตามสภาพทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดช่วยได้เนาะ ก็สาวนวลก็อยากซอยเพิ่นอยู่ พ่อแม่พี่น้อง ก็ถ่ายลงไปแล้วก็บ่มีผู้ใดใจศรัทธาใจบุญเข้ามาสนับสนุนช่องสาวนวลเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็สาวนวลก็เห็นใจเพิ่นหลายเนาะ ก็เพิ่นทุกข์แฮงอีหลี พ่อแม่พี่น้อง ก็ถามชาวบ้านนำบริเวณนี้ก็เนาะ ก็มีเฮือนเพิ่นนี่ก็ทุกข์อีหลี พ่อแม่พี่น้อง ก็มีลูกผู้เดียวนี่ก็เพิ่นก็ไปปลูกมันปลูกหยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ได้หยังเนาะ เพิ่นก็เลยขอสาวนวลว่าช่วยเหลือแม่ดีกว่า ว่าซั่นเนาะ สาวนวลก็เลยมาถ่ายอีกรอบสอง พ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนวลเนาะ หากผู้ใดใจบุญใจศรัทธาเนาะ อยากช่วยครอบครัวของแม่ก็ติดต่อมาช่องสาวนวลชวนชื่นเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาทางไอดีของสาวนวลเลยเนาะ วันนี้ก็สาวนวลขอตัวลาก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ